เฮ้ยมันจะยิงกูมันจะยิงกูมันจะยิงกู เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
เนี่ยลูกซองอ่ะ
อ๋อ25
เออไอ้เหี้ยโดนระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย มึงคิดว่าจะได้แชมป์กันไหมไม่มีกูเนี่ย
น่าจะสบายนะ
<laughs> เฮ้ยไอ้ท็อปไอ้ท็อป
เออ ไอ้เราตกข้างหลัง นี่
ว่าตกทะเลแน่เลย นู่นโอ้โหอย่างไกลเลยเหี้ย airdrop ตกได้เยี่ยมมาก
เบอร์สามไม่ไป
<laughs> ใครจะเอาชีวิตไปทิ้งวะ <laughs> กลางทะเลเลยนะเว้ย ลึกด้วยไอ้เหี้ยหักเรือหักเรือหักซ้าย
ดูท็อป
ก <laughs> ว่าจะตีวงขอบคุณเอ้ย จอดตรงนี้ก็ได้ว่ายเอาหน่อยก็ได้ โหดิฟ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 
ดิบเรือดิบ
<laughs> เหมือนมึงสนุกอะเก็บให้ดีเลยนะถ้าพลาดเก็บปืนผิดนิด ดำน้ำตายแน่ๆ เดี๋ยวดับลูกใหม่ตกแล้ว อ้าว
ไอ้ดับ
อะไรวะออกมาตั้งไกลทำไมน้ำตื้นยัง ทำไมน้ำมันตื้นยังวะ
ได้อะไรนะ
อ้าวไอ้เหี้ยน้ำตื้น
เออก็บอกเลยว่าน้ำตื้น ไอ้เหี้ย ออกมาตั้งไกลเสร็จเป็นน้ำตื้นเฉย นี่ใจคอมึงจะเล่นตรงนี้จริงดิ
เออ
โถ่ไอ้สัตว์ ผมไม่อยากคิดเลยถ้าเกิดวงมาจบตรงนี้จะเป็นยังไง
เออ เออ ใช่จอด เนี่ย
เดี๋ยวบ้านหลังนี้
ถ้าวงอยู่นี่ไอ้เหี้ยหากิ้งเลยนะ
<laughs>
แชมป์แน่นะกูบอกเลยสัตว์ถ้าวงอยู่เนี้ย
เออกว่าพวกขับเรือมาถึงกูว่าโดนยิงเรือระเบิดตายห่าก่อน
รอไม่รถเหรอ
แต่กูว่าวงไม่น่ามาจบตรงนี้หรอก
ดูวง
กูอยากรู้จังเลยว่าวงต่อไปจะเป็นยังไง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทางน้ำได้ทางน้ำได้
โอ้ย
ถ้าเกิดไม่มีน้ำนะมึงเอ้ย
เอิร์ธวิวสวยมากเลยเห็นปะ
ไหนดูวิวท็อปอยู่
ดูดิเห็นปะ
เออ ก็ท่า
เออ พี่ทำไรไม่รู้โดนยิงร่วงอีกเนี่ย
<laughs> ไม่มีที่จะเล่นกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เบอร์สามรอไปก่อนนะ เบอร์สามยังอยู่ไม่รู้นะ
สามโดนนี่กูไปออกเอง
<laughs>
ดูแอดตกอีกแล้วไอ้ดอกมันตกมุมนู้นอ่ะอีกแล้วอ่ะ
เออ
วงมากลางน้ำหัว เราวงอยู่
เนี่ยวงจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย เตรียมตัวได้เลยว่าวงเปลี่ยนเข้าเกาะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงย้ายเกาะ
ไปก่อนโน้นไอ้สัส
<laughs> โอ้โหยอดเลย
สุดเลยไอ้เหี้ยขึ้นมาสุด
โอ้โหเยี่ยมเลยวิวโคตรดี
เฮ้ยมึงดูเบอร์สามที่ทำอะไรอยู่วะ
<laughs> เดี๋ยวกูดูให้ <laughs> เบอร์3สิงต้นไม้อยู่
ถ้าวงมาหาเราก็ดีนะ
<laughs> โอเค
อ้โห
พวกมึงต้องไปแล้วแหละ
500
ต้องไปหาเบอร์3มาแหละ
เอาที่หนึ่งมาให้เลยดูไง
ไปซุ่มแม่ง เหี้ยกู
นอนซุ่มอยู่แถวขอบวงนี้ก็ได้
มาบ้างมาบ้าง
วงเปลี่ยนแล้วเฮ้ย
เนี่ยแล้วโคบมาก่อน
วงเปลี่ยนวงเปลี่ยน
อ้าว
Thank you.
เข้าไปเล่นแถวขอบวงก็ได้เหลือ8เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลือ4คนตี้หนึ่งบอกว่า
มีสิทธิ์นะเนี่ย
เหลือห้า
เออห้าเออ
เหลือ5 เหรอ
มึงตายแล้วมึงหยุดเปล่า
เออว่ากูตายแล้วนี่ว่ากูลืม <laughs>
Marked a location.
เวน
บูด หลังคาท็อปหลังคาโอ้โห
เห็น
เฮ้ย
เรียบร้อย <laughs> หลังคา เรียบร้อยเลย
โอ้โหไอ้สัตว์ซ้ำตายกันละ
ไอ้ท็อป เบอร์3ก็โดน <laughs> ตาย
เห็นแล้วอ่ะโอ้ยไอ้ตะโกนเหรอ
ข้างหลังยิง เฮ้ยมันช่วยยิงที่อื่นให้ <laughs> เฮ้ยมีโอกาสอยู่ขับรถเข้าบ้านไหมงั้นมันโดนมันล้อมเข้ามานะ
เฮ้ยวงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา วงอยู่กับเรา บูดระวังหลังคามองอยู่
ที่เดิมเลยที่เดิมเลยที่เดิมเลย
นอนในควันก่อนนอนในควันก่อน
เออที่เดิมเป๊ะเลยแม่นมากเบอร์สามระวัง
ต้องขับรถจริงๆเพราะที่มันโล่ง
โอ้ยอยู่ไหนวะ
มาน่ะ
เฮ้ยเสียงตีนมา
มาแล้ว มาแล้ว
นอนไหมเนี่ย โอ้ยระเบิด
Marked a location.
รถมาแล้วมันมาหาเบอร์3แล้วโอ้มันมา
รถมารถมา <laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วมึง ไม่ช่วยแม่มึงขายก๋วยเตี๋ยวไม่เกมทำเหี้ยอะไร
ก็มันไม่มีคนตอนนี้
Bãi đâu số 1.
วางก็เล่น
ร้อนหรอที่เมืองกาญ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงร้อนปะล่ะ มึงก็อยู่เมืองกาญไอ้เวร
ไม่มันก็คนละที่กันนี่ห่างกันตั้ง100 กว่าโล อากาศมันก็ไม่เหมือนกันหรอก
อ๋อ วันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เหรอ
เหมือนฝนตกเหมือนฝนตก
เออเมื่อวานนะตกไอ้เหี้ยตกไอ้กับพายุเข้าเลย
เออในเมืองก็ตกหนัก
เหรอเออก็อย่างว่าจังหวัดเดียวกัน ตอนนี้ได้แชมป์
ถ้ากูบอกมึงแล้วว่ามัน
<laughs> ตอนนี้เอาแชมป์ไหม
มา
โหมึงเล่นยังไงนะ
เฮ้ยตาแรกก็เอาเลยกินไก่เลย เดี๋ยว
ได้แคมป์กูเลิกเลยนะ
ใช่
งั้นไม่เอาอะไรไอ้เหี้ย
เรา
อ้าว
เล่นสัก100 เกมมาค่อยเอาแชมป์แล้วกันทั้งนั้นนะ
กูคงว่างไอ้เหี้ย
<laughs>
2-5 นัดไม่เจอนะ
แต่มันจะ
นี่ไงถืออยู่เอาป่ะ
เอา เนี่ย M4 ที่พูดจะมี
มาแลกกัน
ไม่เนี่ยมันมีอันเรื่อง
เออไม่เอาจะเอาของบุตรอะ
โอ้ยนะ
เอาหมูสับนะไข่ดาวไหมครับ เอาเผ็ดไหมครับ
พอดีพอดีไม่เผ็ด
เอา พอดีพอดีนะครับ
ไม่มีรถเลยวะ เอ้า เรียบร้อย
อ้าวแล้วกูโดนอะไรอ่ะ
มึงโดนระเบิด ใครปาระเบิดใส่มึงอะ
เฮ้ยมึงรอบกัดนี่หว่า ฮัลโหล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 
เออ อ้าวไอ้เมืองลอยฟ้า
ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้เมืองลอยฟ้าไม่มีแล้วเหรอวะ
ไม่มีแล้ว เหมือนรถ เลี้ยว
Alo, tao EXM Clan nè, nhớ tên tao đó.
เป็นควยเลยเฮ้ย
Tao EXM Clan nhớ tên.
ได้ตกวัน
มันเกี่ยวกาดจังวะ
ยุงกัด เออวันนี้อากาศร้อน ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง มีสองตัว
โอเค
เข้าไหมเข้าไหม
เอาไปก็ไปเฮ้ย
ไปนะ
กูมา นะครับมึงวิ่งไปยังโล่งเลยนะ ไม่หารถหน่อยเหรอ
มีรถไหมอ่ะ
ไม่มีเลยวะ
ไปแล้วเหรอ
ไอ้บ้านห้องน้ำไอ้ครับ ห้องน้ำ
ขี่ไปสองตัว
ในห้องน้ำในห้องน้ำ กูตามแล้วกูตามแล้ว อุ้ยสวย
ดาวดาว เฮ้ยมีตัวยิงอีกอะ
ไปเข้าไปกูนำให้ อ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนวะ
ไปที่ไหนปะ เออเฮียดิวิเตอร์จัด
ไปทางเบอร์สองอะ
อีกตัวไปไหนวะ
ไปทางเบอร์ 2เหรอ
ทางเบอร์สอง
ไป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 มีควันอยู่น่ะ
บนหลังคาเหรอ
เฮ้ยเบอร์2โดนวะ
เอาลูก เอา
นี่มาตามเบอร์2แล้ววะ
รถ
บุดมาบุด
เอาข้าวไหมครับ
เออเห็นแล้ว
เอาสักหนึ่งเลย มียำอยู่
เอาเลยทำยังไง
ครับโดนวงเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ เอ้า อ๋อไอ้เหี้ยฝั่งนู้นยิงเป็ดเลย
ถึงวงไหม
โอ้โห
ไหนวะเนี่ยมันยิง
ตรงหินน่ะ ประมาณ150
Marked a location.
เออนั่นแหละ
วิโอ้โหว่าแล้วโดนจนได้ แม่งโคตรแม่นเลยค่ะ
มีเอดับมั้ง แป๊บนึงนะ
ตรงหินสองตัวเลยที่มันยิงอ่ะ